ทำบุญร่วมกัน วันหน้าสตนจ้าอธิษฐานจิตได้เลยใส่ถุงซองได้เลยนะ
ใส่ในซองเหรอ
จ้า สุขภาพดีร่ำรวยเฮงๆจ้าสาธุจ้า
อันนี้ไม่ได้เดินมาไรบุญนะ
หน่อยนะ
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆบอกว่า
บุญมาแล้วจ้าเดี๋ยวหาว่าไม่บอกบุญ
ช่วยเอาซองมาช่วย ใส่ทำบุญด้วยก็เลยต้องออกมานะครับ
มานะสองพันก็ได้แล้วแต่
ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยครับ
โมทนาสาธุบุญด้วยครับสุขภาพแรงสุขภาพแรงเนี่ยสุขภาพดีร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองลูกหลานได้พึ่งได้พึ่งลูกหลาน
ลูกหลานได้ผึ่งได้ผึ่งลูกหลานหมดสองอย่างนั้นเลย
เลือกเอา เลือกได้ไหมถ้ามันให้เราพึ่ง เราก็ไม่ได้พึ่งมันถ้ามันไม่ได้พึ่ง สาธุจ้า สาธุบุญด้วยน้องๆสุขภาพดีเฮงๆร่ำรวย
รู้สึกอธิษฐานจิตนานเกินแล้วนะน้อง
สาธ
<laughs> หยอกหยุอกหยอกหยอก อนุโมทนาสาธุบุญทุกคนทุกท่านครับ